สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องจากทาง YouTube ครับ มาครับต่อ EP 2ครับ นะครับผม มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่3นะครับที่มาเกี่ยวนะครับ3วันพันกว่าไร่ <laughs> โมเมนนะครับ โมเมนพันกว่าไร่นะครับ3วันตีไปประมาณ เต็มที่อ่ะ1 2เอาตีไปเต็มที่อ่ะ3ไร่อ่ะ มือละ เกี่ยวได้มือละ2งานเครื่องฝนตก แล้วก็เกี่ยวยากเขาล่มก็บ่ขึ้นนะครับเหยียบ รถหน่อยเหยียบน้ำ เหยียบมันล่มจำแห้งนะครับ ล่มจำ แห้งแล้วก็ บ่ขึ้นมันจุ่มน้ำ เขาก็เริ่มเน่า แห้ง บางจะเน่านะครับ แล้วก็ มันเชื้อนแห้งบ้านเฮามันซุ่มแห้งมันก็ออกดากนะครับออกถ่ายออกดาก ก็ต้องเป่าตะแกรงเคาะตะแกรงใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็น โจทย์ที่ยากอยู่นะครับสำหรับปีนี้ ถ้าเขาล่มมันก็จะเกี่ยวง่าย แล้วก็เป่งน้ำก็บ่เด็ดครับเป่งน้ำบ่เด็ดแล้ว ก็มันเกาะ เขาบ่ขึ้น ล่มแห้ง เสียดายฟางนะครับ ไม่ได้จุ่มน้ำอ๋อ ครับโหลดครับนะครับเสียงโหลด บางก้อนก็ออกเป็นลูกเป็นกองเลยนะครับ โหลดนะครับ บางก้อนก็ออกเป็นกองต้องตัดลายใหม่นะครับ มาตัดลายใหม่ เกี่ยวแบบ กลับไปกลับมาบ่ได้นะครับต้องเกี่ยวตามลายนะครับมันจึงสิก่อขึ้นครับ ดึงขึ้นนะครับ ถ้าท่านก็ ก่อบ่ขึ้นนะครับ สำหรับปีนี้ก็หลายท่านนะครับกำลังเช็ครถเกี่ยวอยู่นะครับ เริ่มเช็คแล้วนะครับบางท่านก็กำลังเริ่มเช็ค บางท่านก็น้ำท่วมครับบางพื้นที่นะครับเนาะ ก็เห็นใจนะครับ ใส่ปุ๋ยไป สอบละ 1,300 1,400 น้ำมาท่วมบางทีนะครับ บางทีก็เห็นใจพี่น้องเกษตรกรเฮานะครับเนาะ จังหวัดอุบลผมก็ท่วมหลายพื้นที่ครับ มื้อนี้ก็นายกครับลงครับ ลงพื้นที่จังหวัดอุบลนะครับท่านประยุทธ์นะครับ ได้สิว่าอย่างไรน้ำท่วมหลายนะครับ เกี่ยวตามลายครับ อาจจะช้าแน่นะครับ3 มื้อ 3 ไร่ ถ้าเข้าไปเจ้าของรถเกี่ยวเขาก็ ค่อนข้างยากอยู่ครับเกี่ยวมันบ่ได้งานนะครับ อาจจะช้านะครับ บอกว่าไง ถ้าช้าจังซี่เฮาบ่ค่อยได้งาน นะครับ ตามลายนะครับ ถ้าเก็บมันก็เอาลงต่ำมันก็เก็บบ่เบิดที่มันลงจำนะครับ มันส่วนขึ้นบ่เบิดนะครับ ก็เห็นใจเขาอยู่เขาก็เฮ็ดเต็มที่นะครับเขาก็ครับเต็มเขาก็เอาลงจำเต็มที่ครับ แต่ว่าเขาห่อนะ มึงครับผมให้เพื่อนนะมึงนี่ครับ เขาห่อมันเรียงกันแบบสวยงามเลยลาบของง่ายซะ ลาบเป็นหนากองครับ มันก็ถือว่ายากครับ โดยปัญหาน้ำมันแพงเฮ็ดจังซี่คือ อัตราการสิ้นเปลืองนี่สูงกว่า เกี่ยวปกตินะครับเพราะว่าแท้ที่เขาสิได้ เกี่ยวกลับไปล่ะกลับมากลับไปกลับมา ตัดหน้าตัดหลังตัดหน้าตัดหลังให้มันแล้วตัวนี้ก็ นะครับซับลายหน้าซับลายหลังอยู่นะครับ ก็เลยเฮ็ดให้หนึ่งซ่าสองสิ้นเปลืองพลังงานเชื้อเพลิงนะครับบ่ได้งานนะครับ แล้วอัตรา อะไรใน ปีนี้น่าจะขึ้นอยู่ประมาณสัก 5% นะครับ อะไรนะครับ ขึ้นสัก 5% นะครับ เกี่ยวได้ซ่านะครับ ก็ดีครับช่วงนี้ มันยังบ่ได้ออกงานเขาก็มา เกี่ยวคอยไปนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเฮาออกงานล่ะเขาล่มแบบนี้นะครับ เกี่ยวยากจังซี่ ก็ยากแน่อยู่นะครับ คือหนึ่ง มันซุ่มนะครับ ถ้าเจอเขาแบบนี้นะครับ หนึ่งซุ่ม สอง มันปั่นเขาไปในห้องปั่นล่ะมันบ่กระจายนะครับมันจะออกเป็นก้อนๆนี่อย่างเช่นนี่ นะครับเป็นกองไปเลย บางเที่ยวบ่ออกเป็นกองไปเลยนะครับ ก็เฮ็ดให้รถมันโหลด เขาหนักมันโหลด นะครับ ก็ช้านะครับช้าแฮง นี่ครับ เขาก็ใจเย็นนะครับ 3 มื้อครับพายุเนี่ยอิหยังเนี่ยถ้าบ่ฟ้าวเกี่ยวก็มันล่มแล้วมันจมน้ำนะครับผู้เฒ่ามันก็อยากเกี่ยวนะครับผม ก็บ่ว่ากันนะครับ แต่ผม โอ้ผมเสียดายฟางนะครับ ก็เหยียบไปเบิดแล้วครับ แล้วก็หนาไปนำ นะครับ เหยียบแล้วก็หนาไปนำ ถ้ามันตั้งสิเขาก็เลียนเลยแล้วนี่ครับ นี่เป็นลายครับนี่ ก็ม่วนปัญญางแล้วครับนี่ ก็ได้ไวกว่านะครับล่ะ นะครับ อ่ะโอเคครับ คลิปนี้ซ้ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ